สบายดี สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนเด้อมื้อนี้กับพบกับช่องของดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน วันนี้ทุกคนน้องดีมจะมาอัปเดตสินค้าเดี๋ยว แป๊บนึง วันนี้จะมาให้เบิ่ง ว่าอ่าราคาตอนนี้มันแบบสูงขึ้นไปแล้วเนาะซึ่งมื้อเช้าพอแล้วไปซื้อเครื่องนั่นเองก่อนสิไปฟังราคาก็ฝากพี่ เอฟ ซี ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องดรีมด้าสาวน้อยล้องชานเลยนะคะ เอาน้องดีมจัดแจงเครื่องมาให้เห็นหมดกัน แค่นี้ทุกคนเครื่องสีแบบเป็นไข่เป็นอย่างเนาะนี่มีน้ำมัน ซึ่งพอแล้วว่าราคาขึ้นสูงแหงน้องดีมก็ยังบ่ฮู้ว่าสูงส่ำใดเนาะนี่มีแป้งนัวพร้อม อ่านี่พอแล้วอันนี้เป็นรายการสินค้าที่พอแล้วจดไว้ว่าราคาเท่าไหร่ตอนนั้นเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาอ่านให้ฟังไข่นี่แม่นอันสามสิบนี่ทุกคนเตะหนึ่งน่ะสามสิบหกพันกีบตอนนั้นมีแต่แต่สองห้าพันเนาะไข่ทางในเดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าหน่วยใหญ่หน่วยน้อยส่ำใดหกสิบพันเอ้ยหกสิบสามพันกีบ แตะหนึ่งไหนนี่ ไข่ก็บ่ได้ ใหญ่ไปไหนนะพ่อเนาะแต่แพงแพงนะพ่อเนาะคุณน่ะ <laughs> เทปกับมือนิดหน่อย <laughs> มันมีสามสิบหน่วยพอ
สามสิบหน่วย
มีสามสิบหน่วยแล้วทุกคน
หกสิบสามพันกีบ
หกสิบสามกีบตอนนั้นมีแต่แต่สาวห้าเนาะ
เออสามสห้าเนี่ย
พอแล้วเขียนทิ้ง แม่นเดี๋ยวจีเอามาใส่เรียง
ขึ้น
เรียง
ขึ้นเท่าไหร่
คุณนะหน่วย
จะหาแนวเรือราคาขึ้นสูง
แม่นราคาคือสูงสูง แต่อันน้อยก็นี่มันอันหน่วยน้อยก็นี่เห็นเป็นห้าสิบปลายแล้วพ่อเนาะแม่นบอก
อืม
น้อยกันน้อย <laughs> น้อย
ซื้อยาหนึ่งขีดสี่ขวบอะบ่ได้สัก
เงินหมดก่อนตี <laughs> เดี๋ยวจะเอานี่นี่
คิดว่ามันสิบ่ขึ้นสูงปาน
เดี๋ยวจัดไข่ใส่แตะก่อนใส่แผงใส่แผงไข่ ถ้าเขาอันห้านเขาขายก็หน่วยหนึ่งสามพันเพื่อนพอเนาะ
เออขายหน่อยนึงสามพัน
สองหน่วยขายห้าพันบ่แม่นบ่
บ่ได้ดอกจำนวนห้าพัน
เนาะ สนุก
มันสูงขึ้น
บ่ได้กำไร ลุกทุนซ้ำจริงเลย สินค้าแบบค่าโควิดไหมอย่างกับแพงแพงนะพอเนาะ จะเกิด
มีลงเลยมีแต่ขึ้น
นั่นแหละมีแต่ขึ้นบ่มีลงเลย เกิด จะเกิดอย่างขึ้น สินค้าทุกมื้อนี้ขึ้นเอาขึ้นเอา ขึ้นแบบทบเครื่องเลยนะนะพ่อเนาะ
ขึ้นทุกมื้ออีกนะ
แม่นทุกมื้ออีกนะ นี่ได้แผงหนึ่งแล้วปวะเนาะ <laughs> แตก ต่อไปน้ำมันพืชเสาสองพันกีบ ตอนนั้นมีตุกสิบเอ็ดพันนี่อันนี้กระทบเครื่องนะพ่อเนาะ อันตอนนั้นมีแต่ตุกสิบเอ็ดพันตอนนี้เสาสองพันแล้ว ตุกสำนี้ได้เสาสองพันกีบ ทบเครื่อง ต่อไปนม แลคตาซอยแบบ
บ่เป็นทบครึ่งได้ขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ฮะ
บ่เป็นทบครึ่งแต่ทบครึ่งนี่มันพันสิบเอ็ดพันมันก็ต้องเป็นประมาณสิบแปดพันตอนนี้มันขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไปสองพัน
แมน
ค่าอย่างนี้ขึ้นกายร้อยเปอร์เซ็นต์
กายร้อยเปอร์เซ็นต์ทะลุเลยหกสิบปลาย นี่นมอันนี้มันสามร้อยมิลลิลิตรเนาะทุกคน แพ็คหนึ่งสามสิบห้าตอนนั้นมีแต่แพ็คสิบแปดพัน ตอนนั้นสิบแปดตอนนี้สามสิบห้า โอ้โหแพง
ขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แพงเวอร์ นะ ตอนนั้นเนาะป่องนึงมีแต่ อ่าสามพันซื้อเป็นป่องไงตอนนี้ละโอ้โหห้าหกพันเนาะพ่อเนาะ
โอ้แปดพัน
แปดพัน
ห้าพันได้
โอ้ เอาว่างหนึ่งไปซื้อให้ดีเนาะห้าหกพันตอนนี้มาแปดพันแล้วนะ แป้งนัว อ่า สองร้อยห้าสิบกรัม ถุงหนึ่งสิบสี่พัน ตอนนั้นมีแต่ถุงเจ็ดพัน หกพันบ่พอตอนนั้นน่ะ
หกเจ็ดพันเลย
ห้าหกพันหนึ่งเนาะ
ห้าหกพันแล้วก็ขึ้นมาขึ้นมาแต่ว่าสี่พัน
นั่นแหละ ตอนนั้นไปซื้อค่ะนะมีแต่ถุงห้าหกพันตอนนี้ล่ะสิบสี่พันกีบอือหือถุงถุงจะมีอะไร ถุงสำนี่นะ สิบสี่พันกีบ แล้วขนม นี่ขนมน้องดี้อันนี้นะ น้องดี้เอาไปโรงเรียนละสองถุง <laughs> เดี๋ยวแกะให้เบิ่ง ขนม ที่จริงเป็นแพ็คได้แต่น้องดี้เอาไปโรงเรียนสองถุง <laughs> นี่ แพ็ค หนึ่งก็ แพ็คหนึ่งมันมีสิบสองถุงแม่นมีสิบสองถุงแล้วสิบสองพันกีบตอนนั้นมีแต่อันแพ็คหนึ่งละห้าพันกีบเท่านั้น มีแต่ห้าพัน แต่ตอนนี้มาสิบสองพันแล้วขึ้นแบบอืม เกิน ตอนนั้นเพิ่นขายมีได้สองอันพันหนึ่งนี่ได้สองถุงนี่ได้พันหนึ่งนะตอนนี้ละถุงละพัน แอนถุงอุ้ยถุงละพันไว้ที่เหมือนพอเนาะอันเขาซื้อมาสิบสองแล้วเนาะตอนช่วงนี้น่าจะสองพันคนเลยเนาะ
เดี๋ยวนี้อยู่ห้างย่อยเขาเพิ่นก็ขายพันหนึ่งคือกันแต่อันนี้เพิ่นก็ขายพันหนึ่งอะไร
พันหนึ่งว่ะ
แต่ว่าอันย่อยกับอันส่งหั่นแหละมันราคาเดียวนะเพิ่นขายพอแต่ว่าเพิ่นขายอันเพิ่นขายให้ผู้ซื้อมาขายประมาณสิบพันนี่แหละ
อ๋อสิบพันเนาะ
อันนี้เขาซื้อมากี่นะเพิ่นขายแพง
ว้าแม่ค้าขายมาถุงนี้ได้กำไรได้สองพันพันสองพัน ราคา โอ้โห นับมือนับขึ้น เออพ่อ อ่า ถ้าไล่เป็นเงินบาทนี้ แต่ไข่อัน หกสิบสามพันนี่ถึงเงินบาทถึงเท่าไหร่วะ
ก็ถึงร้อยบาทแหล้วเพราะว่าอันร้อยหนึ่งมันก็ห้าสิบปลายพันเลย
ร้อยปลายเนาะ
อืมร้อยปลาย
นี่แต่หนึ่งร้อยปลายบาทร้อยกว่าบาท แต่บ่ฮู้ว่าปลายเท่าไหร่ฮู้แต่ปลายแน่นอน แล้วก็น้ำมันเท่าไหร่พอสาวสอง ก็ประมาณห้าสิบปลายนะพ่อเนาะแม่นบ่
ประมาณสี่สิบนี่แหละ
สี่สิบปลายบาทบ่ แม่นบ่
อืม
เนี่ยอันนี้ก็สี่สิบปลายเนาะแต่บ่ฮู้ว่าปลายเท่าไหร่ นมเดสามสิบห้า
สามสิบห้าก็ประมาณ หกสิบบาทหกสิบบาท
หกสิบปลายบาท แพ็คหนึ่งหกสิบปลายบาท แล้วแป้งนัวสิบสี่พันกีบถึกเท่าไหร่
ว่าสิบปลายบาทสามบาทเลย
ประมาณสิบปลายสิบปลายบาท เอาแม่นซะบ่อันนี้ก็สิบสี่พันแล้วก็
บาทหนึงมันถือเท่าใดเงินลาวเดี๋ยวนี้
เท่าไหร่บาทหนึ่ง
ไล่ร้อยหนึ่งห้าสิบห้าจ้ะ ไล่ร้อยหนึ่งห้าสิบห้าเก้าห้าบาทมันก็อยู่อยู่ เก้าเจ็ดพัน เก้าห้าบาทนะ
แล้วก็
มีสิบสี่พัน
นี่แมงกระเบื้องงามๆเลย
ปลาย
ประมาณ
สี่สิบห้าบาทนี่แหละ
สิบ บ่ฮอดสาวสิบ่
บ่บ่
บ่ฮอดสาวบาท ขนมเด้สิบสองพันก็เท่ากันเนาะเนาะประมาณสิบปลายบาท ตอนนั้นล่ะมีแต่จักบาทหนึ่งว่าถ้าสาวห้าพันก็มีแต่อ่าบ่ฮอดห้าสิบเนาะพ่อเนาะ เฮ้ยห้าสิบเนาะ แม่นบ่
ก็ห้าพันตะกี้มันก็ร้อยบาทตะกี้ก็ได้
เนาะร้อยบาท
ก็เงินเฮามันนั่นเงินเพิ่นน่ะอยู่คือเก่าเงินเฮาละ ลง
เออแม่นตอนนั้นมีอันหนึ่งอ่าหนึ่งร้อยมีแต่สาวห้าพันแต่ตอนนี้มันหนึ่งร้อยบาทหันเท่ากับ
ห้าสิบปลายบาท
ห้าสิบปลายพัน
ห้าสิบห้าห้าสิบหก
ห้าสิบ ห้าสิบปลายโอ้โห คือว่าขึ้นตลอดแถเงินบาท <laughs> เงินบาทพออยู่บนเก่าเงินกีบผัดแบบขึ้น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  โห <gasps> บ่ไหว
เงินเกินมา เงินเงินกีบอ่อนค่า เงินกีบตกต่ำ
อืม ตอนนั้นมีแต่ร้อยร้อยสาวปลายพันร้อยหนึ่งกับสาวปลายพันตอนนี้มัน ร้อยหนึ่งห้าสิบปลายพัน แบบเงินบาทอยู่วันเก่าเงินกีบแบบสูงขึ้นสูงขึ้น <gasps> พัดของส่วนหลายมันได้ไทยเนาะเนาะ แล้วเงินบาทขึ้นเขาเพื่อนก็ได้ขาย สูงขึ้น นั่นเอง เดี๋ยวจะเก็บใส่ถุงยางแล้วไปเมียนทำครัว ก็สิประมาณนี้เลยนะทุกคน อ่ารวมๆก็พอแล้วก็หมดประมาณแสนสี่สิบหกพันกีบเนาะ
ที่หกพันกีบหิวบ่หนักครับ
<laughs> บนักซ้ำตัว ตอนนั้นอันแสนหนึ่งเนี่ยโหอ่าอย่างก็ซื้อเซซวนมากินจนอิ่มเลยว่ะตอนนี้ละแสนหนึ่งไว้ได้ ได้ได้หน่อยเดียวเครื่องนะเนาะพ่อเนาะ
อืม
ตอนนั้นโอ้โหซื้อมาแสนหนึ่งจนเหลือ ได้หลาย ตอนนี้ ตอนนี้เห็นซื้อซื้อปลาซื้อนั่นซื้ออันนี้ก็หมดละ โอ้โห แพงมาก แพงมากๆเลย แพงมากเลย โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมกับที่จบคลิปเพียงสำนี้ นี่ แสพอแล้วเขาตลาดเสียนไป พอแล้วว่าหิวบหนักซ้ำได้ได้สำนี้ อันนี้ อือหือ ตอนนั้นทำไมแสนไปโอ้โห ซื้อได้หลายอย่างแค่นั้นพอเนาะ
อืม
ตอนนี้ได้หน่อยเดียว
เต็มรถจักรมาพุ่นแล้ว
หิวจนเกือบบ่มีวันไหวสวะ
ต้องนั่งมาเลยแหล้ว
มาลึงตุงนางมา อันนี้นะเดี๋ยวมาพอแต่อันเห็นสวะ ตอนนั้นแสนหนึ่งแม่โอ้โหทางอ่าแบบเท้ารถจักรไปนะ ทางซ้ายทางขวาเต็มหมดแล้ว แต่ตอนนี้มัน หิ้วมา หิ้วมาได้แต่พอเท่านี้ หน่อยเดียว โอเคทุกคนฉันสำหรับคลิปนี้น้องดีมก็จบการรีวิวเพียงส่ำนี้ฉันสำหรับคลิปนี้น้องดีมก็ขอตัวลาไปก่อน จบคลิปนี้ก็ฝากพี่ เอฟ ซี ทุกคนเพื่อโฆษณาน้องดีมน้องดาด้วยนะคะจบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้องดีมกับน้องด้าให้คลิปต่อไป และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ แสนหนึ่งได้สำนี้ ตอนนั้นแสนหนึ่งโอ้โห เยอะมากมากเลย เงินขึ้นสูงมาก บาย